งงมากเลยอ่ะแล้วพระเอาเรื่องหนี้สินกูมาประจานนั่นเรียกว่าพระเหรอกูถามหน่อยนั่นเรียกว่าพระไหมการที่เอาความเลวความชั่วของกนอื่นออกมาปร,ประจานใช่หน้าที่พระเหรอพระเป็นอะไรตุลาการเหรอที่พระเอาคดีดําคดีแดงกูมาโพสต์อ่ะแล้วพูดยิงตรงประเด็นมากูที่เรื่องหนี้สินเรื่องคดีความนั่นพระเหรอนี่เรียกพระเหรอกูถามจริงๆนี่เหรอสันดานพระ พระต้องมีความเมตตาต้องเข้าใจกูสิว่ากูเคยล้มกูเคยผิดพลาดแต่ปัจจุบันกูกาลังแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมพระต้องมีเมตตาไม่ใช่เหรอความเมตตาของพระไปไหนไหนบอกว่าพระคือสมณสารูปของท่านคือความเมตตานีเหรอเรียกว่าเมตตาจะประจ,จานชาวบ้านตลอดเวลาเรื่องของพระหรือเปล่าคดีกูไม่ใช่คดีพระสารแนอะไรกูถามแค่นี้กูอยากรู้มากเลยเพื่อ พระมีหน้าที่ในการเปิดเผยความเลวความชั่วชาวบ้านเหรอมีอำนาจอะไรนี่เหรอเรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์กูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะกูขอสักน,นิดนึงเถอะวนกลับมาหน่อยนี่เหรอเรียกว่าพระเที่ยวประจานเอาคาดีคนนั้นคดีคนนี้ไปประจานคารวาททำกูไม่รู้สึกอะไรทนายทำเนี่ยที่ทนายเนี่ยไปให้หมายเลขดำคดีดำคดีดำแล้วบอกเลขหมายชัดเจนเนี่ยให้ไปตรวจสอบกันได้อยู่ในราชกิจจานุเบกษากูไม่ว่าเพราะเขาเป็นขาลรวะ เขาอาจจะอยากชี้ให้คนเห็นกูไม่ว่าถ้าเจตนาถูกต้องกูไม่ว่าถ้าเจตนาในการประจานกูรับผลของการกระทําแต่พระทําอะไรกูอยากรู้แค่นี้เลยพระปราจา์กูเพื่ออะไรพระบอกเลขคดีดําคดีแดงเพื่ออะไรกูอยากรู้แค่นี้ว่าทําเพื่ออะไรนี่เหลอเรียกว่าพระเนื้อวิปัสนาจารย์กูเรียกว่าพระวิปัสนาพระวิปัสนาณาพระอะไรนะพระวิปัสนาจารย์มากกว่า อาาจารย์เปิดเผยความเลวความชั่วของตัวเองออกจากใจเนี่ยหรอพระที่ดีที่กูเห็นวิ่งไปปกป้องกันเนี่ยนะเนี่ยนะเรียกว่าพระดีเนี่ยนะพระที่ควรแก่การปกป้องพระประเภทแบบนี้เนี่ยนะควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยเอาคาดีไปเปิดเผยไปชี้แจงแล้วพยายามชี้เรื่องโทษของการเป็นหนี้ไม่ได้เป็นการบอกสอนแต่เป็นการปราจา์ เนี่ยนะพระวิปัสนาจารย์กูว่ากระทมานาจารย์มากกว่าไม่ใช่วิปัสนาจารย์อนะกูเห็นแล้วกูเหนื่อยได้ข่าวว่าน,นอนไม่หลับไม่ใช่เหรอพระนะ่ะกูได้ข่าวมานะว่าน,นอนไม่หลับอยานอนหลับเพาๆบ้างก็ได้นะกูได้ยินมากูไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเออถ้าจริงกูเป็นห่วง ใครเป็นคารวะญาติโยมที่เป็นแฟนขับท่านนะนะฝากเตือนๆท่านหน่อยท่านเป็นถึงพระวินักวิปัสนาจานอนไม่หลับด้เรื่องอะไรเหรอตอบไปถามให้หน่อยนะผู้ลูกศิษย์ลูกหาไปถามให้กูฟังหน่อยนอนไม่หลับเพราะอะไรทําไมต้องถึงขั้นกินยานอนหลับเป็นระดับวิปัสนาจารย์กูนอนหลับทุกวันไม่ต้องอาศัยยาหัวกูถึงหมอนกูหลับยันเช้าตื่นขึ้นมาใหม่กูนี่ทุกวันนี้กูจะหลับตลอดเวลากูนั่งไร้สวดไปตากูก็เยิ้มไปออกูไม่ไหวแล้วกูจะง่วงกูจะหลับไร้สวดอยู่กูก็พร้อมกระหลับเสมอกับอีกคนนึงงหลลลับไม่เย มึงคิดเอาละกันว่าใครเนี่ยสะสมกิเลสสันดานกิเลสตัณหานอนได้ในสันดานกว่ากันถึงขั้นต้องกินยานอนหลับกูฝากถึงพระที่กินยานอนหลับกูเป็นห่วงใครเป็นหมอเป็นแพทย์นะเข้าไปเยียวยาจิตใจหน่อยโดยเฉพาะเรื่องจิตเวทนะเข้าไปเยียวยาจิตใจหน่อยเผื่อจะดีขึ้นเพราะกูได้ข่าวมาว่านอนไม่หลับถึงขั้นต้องกินยานอนหลับไม่รู้จริงหรือเปล่านะกูยังไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่านะกูแค่ได้ยินมากูแค่ได้ยินมาเฉยเฉยก็ถ้าจริงตามนั้นก็ตามนั้น กูไม่รู้อืมใครว่าจริงก็จริงใครว่าไม่จริงไม่จริงกูไม่รู้เหมือนกันมึงคิดเอาแล้วกันว่าคนประเภทไหนนั่งสมาธิยังไงให้ใหตัวเองนอยไม่หลับมึงคิดเอาละกันถ้านั่งเป็นจริงอะนะ ừ, สอนได้จริงสมถวิปสนา,านะ กูอยากรู้แค่นี้เลยว่าท่านั่งได้จริงทําไมนอนไม่หลับกูอยากรู้แค่นี้ทาไมต้องกินยานอนหลับอย่างน้อยเขาก็จบปธออ .9 แล้วแล้วถ้าจบปทออ .9 แล้วมีสันดาแบบนี้นะไม่จบดีกว่ากูแนะนำเสียเกียรติยศต่อปท .9 เปล่า ถ้าพระจบปท9เก้าแล้วทําสันดานแบบนี้อย่าจบเลยมันเสียเกียรติปท9เก้าเขาเสียเกียรติความรู้ของปท9เก้าเขาปท9เก้าดีนะแต่คนที่จบต่างหากไม่ดีคนที่จบบางคนน่ะไม่ดีอย่าจบดีกว่าถ้าจบแล้วทําสันดานแบบนี้อย่าจบเลยจบแล้วทําไม่ได้อย่าจบอยู่เฉยเถอะกูแนะนําคืนก็ไปก็ได้นะคืนไปเถอะอุ้ยพูดแรงไปไมะเนี่ยพูดแรงไปวะอ้ขอโทษนะ แรงตั้งแต่ต้นปีชํำมากกูบอกแล้วอย่ามาแตะกูถ้าแตะกูกูเป็นคนเก่งเรื่องนึงรู้ไหมเรื่องอะไรเรื่องสำลอกสันดานคนออกมาแล้วมึงคอยดูสันดานสันดานเขาจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆมึงคอยดูต่อไปสันดานจะออกมาเรื่อยแล้วลูกศิษย์ลูกหาจะน้อยลงเรื่อยๆรอด้วยเลยอย่ามาโกรธฟัดฟัดเฟียงนะอย่ามาโกรธรัดฟัดเวียงกูว่าจากเดิมกินเม็ดนึงทุกวันนี้น่าจะกินสองเม็ดสามเม็ดขึ้นไปแล้วมั้งน่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ ตีฝีปากกับกูได้ทุกคำแล้วบอกเป็นพระวิปัสนาจารย์แต่ตีฝีปากทุกคำโต้ทุกคำโต้ทุกคนแต่บอกตัวเองเป็นวิปัสนาโอ้โหสุดวางไม่ได้แต่บอกวิปัสนากูวิปัสนึกมากกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยดูกูด่าตรนเนี้ยนะเดี๋ยวปี้แตะอีกมึงรอดูได้เลยเดี๋ยวจะหาพวกหาแนวมาด่ากูอีกมาซ้าเติมกูอีกมาค่อนแขวกูอีกเพราะเขาเรียกกูว่าคนเบียร์คนตื่นทํากะเลวกะลาดมึงดูเขาใช้คํา มึงดูเขาใช้คําพระเนี่ยนะเบียคนตื่นทํากาเรวกะรามึงดูเขาใช้คำพวกมึงตัดสินกันเอาเองพวกมึงตัดสินกันเอาเองอืมกูเป็นคารว่ากูพูดได้เต็มที่แต่พระมันเต็มที่ไม่ได้แต่กูเห็นคนนี้ก็เต็มที่เหมือนกันนะอืม กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์ด่าก,กูอีกทาอีกมึงดูคนที่เป็นวิัสสนอาจารย์นะมึงดูเอาแล้วกันวางไม่ได้กูจะดูเขาจะวางกี่โมงกูงจะดูระหว่างกูกับเขาใครจะวางก่อนอะแต่วันนี้กูได้รับคําเตือนมาแล้วกูได้รับคําเตือนมาแล้วพระอาจารย์สมทบในท่านเตือนกูมาวันนี้วันนี้ท่านกูคุยกับท่านท่านบอกว่าวางเถอะอาจารย์ขอให้มีความเมตตาต่อท่านเออ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยท่านก็ยกพระสูตรขึ้นมาให้กูฟังเรื่องของการมีธงชัยของพระอราหันต์เป็นที่ตั้งก็คือจีวรผ้าเหลืองอย่างน้อยที่สุดท่านก็ยังอยู่ในเหตุปัจจัยท่านก็ยังอยู่ในเหตุปัจจัยของของพระภิกษุสงฆ์ผู้ประพฤติพรหมจรรย์กูก็เลยว่าวันนี้กูจะด่าไปครั้งสุดท้ายละหลังจากนี้กูจะไม่ด่าแล้วกูเลิกดีกว่ากูเลิกพูดแล้วกูเลิกเลิกบอกเลิกพูดแล้วกูเหนื่อย ลองดูระหว่างพระกับคารวะใครจะวางได้ก่อนกันแล้วให้พู้มึงตัดสินกันเองว่าใครเป็นวิปัสสนึกใครเป็นวิปัสนาลองวางดูเนี่ยจะเป็นคํงสุดท้ายที่กูพูดแล้วกูจะไม่พูดอีกแล้วกูจะพูดเลิกพูดแล้วเขาอย่าจะพูดอะไรกูเพิดไป